สวัสดีครับ พบพ้อกันอีกเช่นเคยครับ ตาวันพันล้านครับ มื้อนี้ตะวันจะพามาเบิ่งหม้องอยู่หม้องเซา เขาเรียกว่า safe house ครับ safe house ที่ตะวันอยู่ครับ ค่อนข้างจะหรูแหน่เด้อครับเด้อ หรูหรา เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ ได้ครับ หรูหรา สมฐานะนะครับ <laughs> สมฐานะ ค่อนข้างจะหรูนะครับ หรู เวลาฝนตกก็หรูหน่อย ครับ นี่ก็ กินได้ครับ กินได้ ตะขบ กินได้ครับ ตะขบ กินข้าวแล้วก็ นี่ละ ของหวานอยู่นี่ล่ะครับ อืม safe house ครับ safe house ตะวันนี่ก็เป็นเก้าอี้ครับ เก้าอี้หลุยส์ครับ <laughs> ที่พำนัก safe house ครับ ตอนนี้ จะพามากินข้าวเที่ยงนำกันครับ ข้าวเที่ยงกำลังให้ลูกสาว ลูกสาวแม่เฒ่าเฮ็ดให้กินอยู่ ต้มเล้งครับ เดี๋ยวจักหน่อยมากินนำกันนะครับเด้อ ต้มเล้งครับ มาแล้วครับ ต้มเล้งครับ มาแล้ว ต้มเล้งร้อนๆกับข้าวสวยร้อนๆครับ กับข้าวเที่ยง พอจะได้กินก็มาเข้าไปเท่าไหร่แล้วไม่รู้ตรงนี้ มาครับ กินด้วยกันครับ ต้มเล้งครับ กินข้าวกันเด้อ ข้าวเที่ยง เอ้ย เก้าอี้หลุยครับ เก้าอี้หลุยแม่งซี่ล่ะ โอ้ย ยังไงเนาะ เฒ่าแล้วนะครับ เก้าอี้หลุยแม่งซี่ล่ะ มาเด้อ มากินต้มเล้งกับตะวันพันล้านครับ แค้นเขา สำลักแล้ว โอ้ย สำลัก สำลัก น้ำ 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 โอ้ย กินน้ำก่อน สำลักข้าว โอ้ย อย่าว่ากันเด้อครับเด้อ สำลักข้าวอีหลีครับ ร้านตะวันก็ อยู่ซอยลาดกระบังยี่สิบหกเด้อครับ พี่น้องป้องปายก็แวะมาเยี่ยมมายามกันแหน่เด้อ บ่ซื้อบ่หาก็บ่ว่าหยังว่าแต่มาเยี่ยมมายามกัน มาแวะกินข้าวกินก๋วยเตี๋ยวครับ กินต้มเล้งมื้อนี้ล่ะ ตะวันกินข้าวบ่หลายดอก ผู้น้อยผู้จ่อย กินปานใดก็บ่อ้วนคือเพิ่น แวะมาได้นะครับ จะกินต้มเล้ง ลาดกระบังยี่สิบหก ฝีมือ ลูกแม่ยาย แต่ว่าเมียก็กลัวเขาเสียหายเนาะ ลูกแม่ยายแล้วกันเนาะ อยู่นำกันก็มา ยี่สิบสามสิบปีแล้วล่ะ เอิ้นแต่ลูกแม่ยาย ฝากแหน่เด้อครับเด้อ ช่องตะวันพันล้านครับ YouTube กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อ น้องใหม่ครับ เว้าก็บ่ทันเก่ง เฮ็ดหยังก็บ่ทันเป็นดอก <coughs> มีแต่อยากเฮ็ด แนวใดดอก เฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดนล่ะ กินแล้วกับของหวานนี่ล่ะ เตรียมอยู่ ผลไม้เมืองหนาวครับ เอามาแต่นิวซีแลนด์ ปลาขบ คือฝรั่งเด้อนี่ปลาขบ <laughs> เซฟเฮานะครับอยู่ลาดกระบังยี่สิบหกเด้ออยู่หลังเซเว่น มานั่งกินหม่องตะวันอยู่ก็ได้นี่เป็นออฟฟิศ <laughs> ค่อนข้างจะหรูแหน่เด้อ ฝนตกมาก็อยากรั่วแหน่ รั่วเด้อครับบ่แม่นหรู <laughs> เทิงหรูเทิงรั่วนั่นแหละ แซ่บพี่น้องส้มไปร้อย ส้มบักนาวเด้อครับเด้อ บ่ได้ใส่น้ำส้มเลยบักนาวล้วนๆ อืม มองซ้ายมองขวาบ่มีคน เนียน <laughs> กินในร้านบ่ได้ครับอยากอายผู้สาว ผู้สาวหลายหลายเดี๋ยวนี้ เขาก็อยู่สมเฒ่าว่าอีกแล้วเนาะ <laughs> เขาก็มีหัวใจอยู่เด้อเนาะ <laughs> อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย พอกินพอแล้ว เราจะขายของตัว เดี๋ยวลูกแม่เฒ่าเพิ่นสิจ่มให้ อ่า ตะวันพันล้านก็ขอปิดคลิปไปเท่านี้นะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่ อันใดขาดตกบกพร่อง อันใดบ่ดีก็ ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อครับเด้อพี่น้อง สวัสดีครับ